ขอโทษนะคะ ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย แล้วเขาทำอะไรกันเหรอคะ สถานที่ใหญ่โตดูแปลกตาจังเลย
อ๋อ ที่นี่ก็คือที่ตั้งของบริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด เรียกกันสั้นๆว่า ที ที เอ็ม หรือโรงแยกก๊าซธรรมชาติจะนะครับ บริษัทนี้เขาทำโครงการท่อส่งก๊าซและแยกก๊าซธรรมชาติครับ
จริงเหรอ แย่แล้ว น่ากลัวจังเลย ดิฉันเคยได้ยินชื่อและเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ว้า อยู่ที่นี่นี่เอง
อ๋อ คุณคงจะมาจากที่อื่นละสิ อย่ากลัวไปเลยครับ ลองมองไปรอบๆบริเวณนี้สิครับ มองไปทางไหนก็ดูสบายตาไปหมด ไม่ว่าจะเป็นทะเล สภาพพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ และยังมีสัตว์เลี้ยงต่างๆอีกมากมาย เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาคุณไปพบกับผู้ที่ให้คำตอบได้ดีที่สุด นั่นไงครับ เขานั่งเล่นอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
โอเคค่ะ
เฮ้ สวัสดีเพื่อน ช่วยอธิบายเกี่ยวกับบริษัทคุณให้สาวสวยเขาเข้าใจและหายกลัวหน่อยสิ
ด้วยความยินดีครับ งั้นเราไปกันเลย เดี๋ยวผมจะให้คุณได้รู้จักกับบริษัท ที ที เอ็ม ให้มากกว่านี้ แล้วคุณจะเข้าใจและไม่รู้สึกกลัว
บริษัท ทรานส์ไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด หรือ ที ที เอ็ม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นบริษัทร่วมพัฒนาระหว่างไทยมาเลเซีย เพื่อบริหารจัดการและดำเนินงานโครงการท่อส่งก๊าซและโรงแยกก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซีย โดยขนส่งและแยกก๊าซธรรมชาติจากแหล่ง เจ ดี เอ บนเส้นทางแห่งความร่วมมือที่เท่าเทียมกัน เพื่อสนองต่อความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติอันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเศรษฐกิจโดยรวมของทั้งสองประเทศ ปัจจุบัน บริษัท ทรานส์ไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัด ภายใต้นโยบายการบริหารจัดการของคณะผู้บริหาร ที่มีความมุ่งมั่นและตระหนักในการจัดหาและนำส่งพลังงานสะอาด เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ ภายใต้กระบวนการผลิตและระบบการขนส่งที่เน้นความปลอดภัยสูงสุด ทั้งต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม สำหรับด้านความปลอดภัย ที ที เอ็ม ปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานสากลของระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ซึ่งคำนึงถึงความปลอดภัยทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การออกแบบด้านวิศวกรรมท่อส่งก๊าซตามมาตรฐาน เอ เอส เอ็ม อี บี สามสิบเอ็ดจุดแปด รวมถึงการใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานในการผลิตท่อส่งก๊าซ โดยจะใช้เหล็กกล้าที่มีความแข็งแกร่งสูง ทนแรงดึงได้ดี มีความหนาตามมาตรฐานสากล แนวเชื่อมทุกจุดจะถูกตรวจสอบคุณภาพและความเรียบร้อยด้วยการเอ็กซเรย์ นอกจากนี้ยังมีระบบการป้องกันการผุกร่อนของสนิม ด้วยการเคลือบท่อ โดยปกติจะเคลือบจากโรงงาน วัสดุที่ใช้เคลือบมีหลายชนิดและมีหลายวิธี เช่น fusion bond อีพ็อกซี่ high density polyethylene เป็นต้น สำหรับท่อส่งก๊าซในทะเล จะมีวิธีการเคลือบเพื่อป้องกันการผุกร่อน และการพอกคอนกรีต เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้ท่อสามารถจมลงใต้ทะเลได้อย่างมีเสถียรภาพ การพอกด้วยคอนกรีตยังช่วยป้องกันท่อจากการกระแทกของอุปกรณ์ประมง นอกจากนี้ยังมีการป้องกันการผุกร่อนด้วยวิธีไฟฟ้าเคมีอีกด้วย หลังจากเคลือบท่อแล้วเสร็จ จะต้องตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้ง ก่อนที่จะเคลื่อนท่อลงสู่ร่องขุดด้วยรถไซบู ในขั้นตอนนี้จะมีวิศวกรที่มีประสบการณ์สูง ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยมีมาตรฐานกำหนดว่า การฝังท่อบริเวณย่านชุมชน ควรลึก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร หรือในกรณีที่ต้องวางท่อผ่านถนน ที ที เอ็ม จะใช้วิธีการเจาะและดันท่อก๊าซลงใต้ท้องถนน โดยให้ลึก สามถึงสามจุดห้า เมตร เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อการจราจรให้มากที่สุด ซึ่งวิธีการนี้เรียกว่า Slick Bore หรือหากต้องวางท่อผ่านแม่น้ำ ที ที เอ็ม จะใช้วิธีการเจาะลอดใต้แม่น้ำ หรือที่เรียกว่า Directional Drilling โดยกำหนดความลึกของท่อก๊าซให้ต่ำกว่าพื้นดินใต้ท้องน้ำประมาณ สอง เมตร ซึ่งจะไม่เป็นการกั้นทางน้ำหรือก่อให้เกิดผลกระทบต่อแม่น้ำ หลังจากการวางท่อลงร่องดินแล้ว จะต้องทำการทดสอบอีกครั้งก่อนใช้งาน โดยวิธีการอัดน้ำเข้าไปในท่อด้วยความดันที่สูงกว่าความดันสูงสุด ในการใช้งานจริงถึง หนึ่งจุดสองห้า เท่า เพื่อให้มั่นใจว่าตลอดแนวท่อจะไม่เกิดการรั่วไหลอย่างเด็ดขาด
โอ้โห ที ที เอ็ม มีมาตรฐานระดับสากลในการดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยของระบบท่อส่งก๊าซที่เริ่มตั้งแต่การออกแบบด้านวิศวกรรมเน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ไข การควบคุมการก่อสร้าง การทดสอบก่อนใช้งานจริง อื้อหือ น่าทึ่งมาก
ทึ่งไปเลยใช่ไหมครับ
ยังมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกเยอะ ชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
การตรวจสอบและบำรุงรักษาท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ที ที เอ็ม มีระบบมาตรฐานการตรวจสอบบำรุงรักษาท่อส่งก๊าซอย่างสม่ำเสมอ มีการปักป้ายเตือนตลอดแนววางท่อก๊าซ มีเจ้าหน้าที่ออกตรวจตามแนวท่ออยู่เป็นประจำ เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพของท่ออยู่ในสภาพที่ปลอดภัย การตรวจสอบภายในท่อ โดยใช้อุปกรณ์พิเศษคล้ายกระสวย นั่นคือ Pipeline Inspection Gate หรือที่เรียกง่ายๆว่า พิก วิธีการก็คือใส่อุปกรณ์ชนิดนี้เข้าไปในท่อ ใช้แรงดันของก๊าซดันกระสวยให้เคลื่อนเข้าไปในท่อ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของกระสวยจะสามารถตรวจจับความผิดปกติภายในท่อได้อย่างแม่นยำ ในขณะตรวจสอบไม่ต้องหยุดส่งก๊าซ และใช้เทคโนโลยีการบอกตำแหน่งด้วยดาวเทียม การควบคุมความปลอดภัยของระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ที ที เอ็ม ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ในการควบคุมความปลอดภัยของท่อส่งก๊าซทั้งระบบ ซึ่งเป็นระบบการควบคุมปิดเปิดวาล์วของท่อส่งก๊าซอัตโนมัติ ที่เรียกว่า SCADA หรือ Supervisory Control and Data Acquisition System ระบบ SCADA จะเชื่อมโยงสถานีควบคุมก๊าซทั้ง แปด สถานี และศูนย์ควบคุมปฏิบัติการหลักของ ที ที เอ็ม เข้าด้วยกัน โดยใช้การสื่อสารผ่านดาวเทียม เตือนแจ้งเหตุทันที เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในระบบท่อส่งก๊าซ บล็อกวาล์วจะทำหน้าที่ปิดกั้นการไหลของก๊าซทันทีเช่นกัน และปล่อยก๊าซที่ตกค้าง ให้พุ่งขึ้นสู่เบื้องบน และกระจายจางหายไปอย่างรวดเร็ว
เห็นไหมครับ ทั้งระบบและอุปกรณ์ทั้งหมด ที ที เอ็ม ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่มีความทันสมัย ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในด้านความปลอดภัยทุกขั้นตอน
ดีที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ดิฉันเริ่มเข้าใจและรู้สึกถึงความปลอดภัย คลายความกังวลแล้วล่ะค่ะ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ยังมีอีก เรามาดูกันต่อดีกว่าครับ
ความปลอดภัยของโรงแยกก๊าซ ที ที เอ็ม ออกแบบโครงสร้างโรงแยกก๊าซเป็นไปตามมาตรฐานสากล มีระบบควบคุมการทำงาน โดยใช้ Distribution Control System หรือ ดี ซี เอส ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการควบคุมการทำงานของเครื่องจักร ที่ถูกต้องและแม่นยำแล้ว ระบบยังสามารถส่งสัญญาณเตือน ในกรณีมีสิ่งผิดปกติในทุกอุปกรณ์สำคัญได้อีกด้วย และสามารถสั่งหยุดทำงานของเครื่องจักรอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับความปลอดภัย และ ที ที เอ็ม ก็จัดให้มีพนักงานควบคุมอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้เรายังมีระบบตรวจแก๊สรั่วและไฟไหม้อยู่ทุกพื้นที่ และจะส่งสัญญาณเตือน หรือสั่งให้เครื่องจักรหยุดทำงานทันทีที่ตรวจพบ เมื่อมีการตรวจพบไฟไหม้ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติจะถูกสั่งให้ทำงานทันที ความพร้อมด้านจิตสำนึกความปลอดภัย และการมีระบบปฏิบัติงานที่เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง
โดย ที ที เอ็ม ใช้มอกหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง หรือ ที ไอ เอส หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง เวอร์ชัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นแนวทางในการจัดการด้านความปลอดภัย โดยเน้นการค้นหาอันตราย หรือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากกิจกรรมแต่ละชนิด และควบคุมความเสี่ยงดังกล่าวให้ได้ก่อน จึงจะอนุญาตให้ทำกิจกรรมนั้นได้
พนักงานรวมถึงผู้รับเหมาจะได้รับการอบรม เพื่อให้มีจิตสำนึกความปลอดภัยในการทำงานตลอดเวลา การปฏิบัติงานทุกชนิดหรือทุกกิจกรรมจะถูกควบคุมโดย พี ที ดับเบิลยู System เพื่อให้มีการตรวจสภาพและความพร้อมในการปฏิบัติงาน เช่นให้มีการตรวจวัดก๊าซไวไฟก่อนปฏิบัติงาน ให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลตามลักษณะความเสี่ยงของงาน ทั้งระบบท่อและโรงแยกก๊าซจะมีพนักงานตรวจสภาพของอุปกรณ์และเครื่องจักร ณ จุดปฏิบัติการตลอดเวลา และมีการบำรุงรักษาตามมาตรฐานสากล ความพร้อมด้านการตอบสนองเหตุฉุกเฉิน ที ที เอ็ม มีทีมตอบสนองเหตุฉุกเฉินของตัวเอง ซึ่งทุกคนได้รับการอบรมให้มีความรู้ความสามารถ ในการตอบสนองเหตุฉุกเฉินได้ทั้งกรณีไฟไหม้ แก๊สรั่ว สารเคมีหกรั่วไหล และอื่นๆ ที ที เอ็ม จัดให้มีการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมพร้อมในการตอบสนองเหตุฉุกเฉิน มีทั้งการฝึกซ้อมแยกกลุ่ม และการฝึกซ้อมใหญ่ประจำปี รวมถึงการซ้อมร่วมกันกับหน่วยงานสนับสนุนจากภายนอก ที ที เอ็ม มีเครื่องมือและอุปกรณ์สนับสนุนการตอบสนองเหตุฉุกเฉินครบครันและทันสมัย
ต้องนับว่า ที ที เอ็ม เป็นองค์กรที่เต็มไปด้วยมาตรฐานระดับสากลจริงๆครับ
ถูกต้องค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณทั้งสองมากนะคะ ที่ทำให้ดิฉันมีโอกาสมารับทราบข้อมูลดีๆแบบนี้ ทำให้ดิฉันเข้าใจ และสามารถนำไปอธิบายให้คนอื่นๆได้เข้าใจด้วย และพวกเขาจะได้รู้สึกถึงความปลอดภัยเช่นเดียวกันกับที่ดิฉันรู้สึก
ไม่เป็นไรครับ และต้องขอขอบคุณคุณเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ผมคงจะย้ำสั้นๆให้คุณได้เข้าใจว่า ความปลอดภัยของ ที ที เอ็ม เกิดจากความพร้อมสามด้านหลักๆ คือ ความพร้อมด้านวิศวกรรม ความพร้อมด้านจิตสำนึกความปลอดภัย และการมีระบบปฏิบัติงานที่เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง และความพร้อมด้านการตอบสนองเหตุฉุกเฉิน และที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ที่นับเป็นกลไกสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ จนในวันนี้บริษัทของเราได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จถึง สาม รางวัล จากสถาบันรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ประกอบด้วยรางวัล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เพื่อรับรองระบบการบริหารจัดการงานคุณภาพ รางวัล ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่ สี่พันหนึ่ง เพื่อรับรองระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม รางวัล ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง เพื่อรับรองระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ซึ่งเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของผู้บริหาร และพนักงานทุกคนเป็นอย่างดี สมกับเจตนารมณ์และความตั้งใจดังสโลแกนที่ว่า ที ที เอ็ม ความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน